แม่ใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆสุดยอดครับ ระบิ๊กควายงามเมืองร้อยเอ็ดเลยนะครับนี่
ไปไปดูด่วน
เป็นอุดร
สายเพชรอุดรป่ะครับ
นั่น
แม่นเป็นอุดร
พอเปิดไว้สองล้านนี่คือราคาบ่อยากขายดีครับมันหายจักล้านกับบ่ขายครับบ่
ครับ
ไว้ที่เป็นแม่คอกแม่รัก
ย่านหาบ่ได้ย่านหาบ่ได้
งานให้เป็นแม่คอกแม่รัก
เดี๋ยวนี้ละ
เห็นมันอยู่นี่น้ำเฮาจน
สายเพชรอุดรบ่ครับ
เอามีคนถามผมว่าควายใหญ่บ้านเฮาใส่ผมก็ว่าผมมีได้หนีพาเขาเจ้าเบิ่งได้นี่เหรอ
อืม
เห็นได้หนีเนาะ
เพชรอุดร ควายงาม
นี่
บ่เห็นของอื่นเดียวเว้ย
นี่แหละมันเชียงพร้อมนะ
ใหญ่เชียงครับแสนรู้
อันนี้ดูไรบ่กล้าเอาดิ
บ่ตื่นคน
กกขาล่ำขา
นี่แม่แต่ผมแห่งแปลกหน้าแปลกกินแห่งให้
หางหางคนออกหางหอดกล้วยมันเนาะ
ให้บายตัวนี้
หางหอดก้อย
แปลกกินวันนี้
บันทายใหญ่
โกหางมัน
หกหางครับ โอ้จิ้มกันใหญ่
สองสองผมว่าลูกสองผม
อันนี้เรียกไปมาใหม่บ่นี่
ใหญ่ครับ
ลูกแรกก็สิงามเนาะ
อันนั้นได้มาไหมเนี่ย
บิ๊กบิ๊ก
อันนั้นท้องกล้วย